สวัสดีครับผมก็ตามปกคลิปตามชื่อคลิปเลยนะ ได้ข่าวว่ามัน buff ขึ้นมานะฮะ เหมือนเกมจะทำให้มีความหวัง โอ้โหเสียงเกม ก็อยากจะรู้นะฮะ มัน buff จริงหรือ buff ทิป <laughs> ผมก็เลยจะมาลองไอ้ดรเซโนนี่นะฮะ ส่วนเซนคูผมไม่มีนะฮะ ยังไงใจผมนะ ผมบอกไว้ตรงๆเลยนะ ผมรีวิวตรงๆนะฮะ ยังไงผมก็ไม่น่าจะเปิดหาเซนคูต่อแล้วนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้นะ ถ้ามันจะเก่ง มันต้องเก่งมาตั้งแต่แรกแบบคุณกินใช่ไหมฮะ แต่ก็จะมาลองดูนะฮะว่ามัน buff ขึ้นมาจริงไหม หรือ buff ทิปนะฮะดรเซโนนะฮะ ก็ดูชื่อมันฮะ ชื่อมันก็บอกอยู่นะฮะ เซโน คือไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ ไม่เอาฐานเลยแล้วอ่ะ แล้วมา buff ให้โหดทีหลัง สุดท้ายก็ผมว่าไม่รุ่งว่ะ ในใจผมก็ยังคิดว่ามันก็ไม่รุ่งว่ะ ยังไม่ได้รีวิวเลย นี่บ่นก่อนแล้วเนี่ย ก็เกียร์ก็ประมาณนี้นะ มีอัปเกรดธาตุด้วยนะ 245% บอกไว้ก่อนเลย แล้วถ้ามันยิงธาตุไฟไม่ตายนะ ไปเลยไปกลับเข้าคลังเลย ตั้งแต่ผมได้มันมา แล้วผมเอาไปลงเล่นนะฮะ มันยิงใครไม่โดน <laughs> ถึงใส่เกียร์โดนแน่นอนไปฮะ มันก็ยิงใครไม่ค่อยโดนนะฮะ ประมาณหลบร้อยต้านร้อยเลยแล้วก็พิเศษเลยนะ ที่ผมใส่มา เพราะตัว Ranger ตัวนี้นะ โอ้โห มันช้ากว่าสัตว์ที่ช้าที่สุดในโลกอีกนะฮะ <laughs> ผมก็เลยเอาเกียร์นี้มาใส่มันนะ ก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่ 42 ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาแทบเท่าตัวเลยนะฮะ แต่ยังไงมันก็ช้านะฮะ ถ้างั้นผมอัปเกรดไปร่าง9ดาวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะรีวิวไปร่าง9ดาวเลยดีกว่านะฮะ แต่ว่าไปร่าง9ดาว160พอนะฮะ max ไม่ทำแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เดิมนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมหวังจากร่าง9ดาวไม่ใช่ความเก่งจากมันนะฮะ แต่สิ่งที่ผมหวังเนี่ยมันคือกบ8ดาว hyper ยังไงล่ะ เพราะว่าเบาช้างผมยังไม่ max นั่นเอง ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ rush attack เลยนะฮะ เพราะว่ามันเดินตามชาวบ้านไม่ทันนะ อย่างน้อยให้มัน rush attack ก็ได้อัปเกรดขึ้นไปเลย ดูดิ แม้แต่ rush attack มันจะให้ไหม เอ้ยแต่ได้เพิ่มแร่300แต่อยากได้ rush attack มากกว่า มันก็ดีแหละนะฮะ แต่มันแร่300มันดีไม่สุดอะไม่สุดสักอย่างเลยตอนเนี้ย rush attack ถึงได้มาก็ยังไม่รู้หรอกจะสุดเปล่า แต่มันดีกว่านี้สำหรับผมนะอ่ะแต่ผมขอเวลาไปเพิ่มเวลมันสักครู่นะฮะ โอเค max 160แล้วนะฮะ ก็เอา max แค่นี้พอนะฮะ ใครจะทำ9ดาว max สำหรับคนที่เงินถุงเงินถังนะฮะสำหรับผม และก็หลายคนผมคิดว่าหลายคนเหมือนกันแหละ บางคนเงินถุงเงินถังยังไม่อยากจะทำเลยนะผมบอก <laughs> ผมคิดว่าประมาณนั้นนะ พลังโจมตี 3 ล้าน พลังชีวิต6ล้าน7ก็กลางๆนะฮะ ก็ไม่ได้สูงเวอร์ ไม่ได้กลางๆกลางๆฮะ skill ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ก่อนไป test PVP นะฮะ นี่คือของรางวัลที่ดีที่สุดจากการทำมันขึ้น9ดาวนะฮะ ผมขอรับมาก่อนแล้วกันกบ hyper ยังไงล่ะ เอาขอยัดระหว่างนี้ยัดให้เบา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 ช้างไปเลย นี่ผมมารีวิวตัวอะไรวะเนี่ย โอเคมา ก็วันนี้วันปิดลีกด้วยนะที่ผมอัดเนาะ ก็อ่ะทีมนี้เลยมันจะดูมันจะสูสีไปเปล่าวะ เรา10อะแต่เขา5อุ้ยแต่เราโอ้โหเราไม่สนอยู่แล้วถ้าเขาตั้งมาให้เราตบเราก็ตบ โอเคนะ ถ้าเขาตั้งให้เราตบเราก็จะตบนะดรเซโนเราเพิ่มแร่300ด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะจะยิงคุณกินเป็นไรไหมขึ้นสัญลักษณ์ไหมนะฮะ ผมกดมือด้วยอะ มันยิงมาแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็น skill มันออกมาแล้ว แต่ว่าไม่เห็นติดสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับ คุณกินก็ยังยืนอยู่นะฮะ เอ้ย คุณกินหายเว้ย เฮ้ย เป็นไปได้ เอ้ย บอสมือติดสัญลักษณ์นะฮะเมื่อกี้ เอ้ย แต่ผมไม่กด skill ด้วยอะผมไม่กด item ด้วยอะ เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วใส่ skill ไม่โดน ไม่โดน นี่เรามีแม่นยำทักษะนะผมบอกไว้ก่อนนะแต่ skill ว่าวเยอะมากชนะว่ะทุกคนเดี๋ยวหลายคนนี่พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วไม่ชนะได้ไงพี่ฝั่งนั้นมัน5ตัว เมื่อกี้เอาฮาเมื่อกี้เอาฮาอันที่จริงอ่ะเราไม่ต้องมีบอสมืดก็ได้นะเอ้ยเราไม่ต้องหาทีมคุณกินก็ได้นะอย่างเช่นทีมนี้มีเมกุมินใช่ไหมแล้วก็บากินะฮะเราหวังผลเราคงเอามาหวังผลกับบาวช้างหรือไม่ก็บอสมืดก็ได้เนาะเดี๋ยวเราลองตีทีมนี้ดูเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยยมโลกอะไรเนี่ยอ่ะลองตีทีมนี้ดูนะฮะถ้า skill มันไม่ใช่นามธรรมจริงมันต้องมีผลนะฮะทำให้บาวช้างอะไรเนี่ยมันหายไปเร็วนะฮะอ่ะลองมาดูนะว่ามันจะมี skill ติดพวกนั้นบ้างไหม กดมือเนี่ยแหละฮะมา ออกมา skill ไม่ติด เห็นแต่ skill ของบาวช้างที่ติด โอ้โหโดนดันยับเลยจ้า ผลักไปก่อนแช่แข็งก่อนอะ ยังไม่พร้อมที่จะแพ้ครับ เนี่ยบาวช้างมันยังยืนเป็นเบือเลยโอ้ยแต่มี skill รูป skill ติดนะฮะเฮ้ย เหลือเชื่อ แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเปราะลงว่ะสำหรับผมเนาะ ยังไงบาวช้างมันก็ยังโหดอ่ะ เนี่ยมีรูป skill ติดอยู่นะเปลี่ยนธาตุมืดเป็นไร้ธาตุซึ่งมันนามธรรมอะผมบอกแล้ว เห็นไหมฮะ skill มันติดหัวไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันก็ยังถึกอยู่เลยนะเห็นไหม โอ้โหนี่เราเปลี่ยนธาตุให้มันถึกขึ้นหรือเปล่าผมถามหน่อย เปลี่ยนให้มันเป็นไร้ธาตุมาถึกขึ้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ ผมว่า skill มันโดนนะซึ่งเบาช้างมันอยู่นานมากคือผมมีเบาล็อกนะฮะเบาล็อกมันยิงเบาช้างไม่กี่ทีมันก็ตายนะฮะปกติแต่หรือเพราะไอ้ดร.เซโนเนี่ย <laughs> มันไปเปลี่ยนธาตุให้เบาช้างแล้วทีเนี้ยแม่งกลายเป็นถึกกว่าเดิมอีกเนี่ย skill มันถึงนามธรรมอ่ะมันข้อดีมันมีไหมผมไม่รู้อ่ะผมรีวิวตามที่ผมเห็นนะคุณก็มาแต่มันก็ชนะนะฮะเราต้องวัดที่ผลลัพธ์ใช่ไหมเราอย่าไปไอ้นี่ เขาตั้งมาให้เราไปตีอย่างเงี้ยมันโหใครจะปฏิเสธน้ำใจไหวเดี๋ยวสักพักแพ้ ลองไปดูนะฮะเขามีธาตุมืด3ตัวดูซิว่าเราจะทำอะไรได้ไหมโอ้ยเกมกระตุกเสียงกระตุกขอโทษด้วยนะฮะ ปล่อยมาเนี่ย skill มันติดแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนแล้วมันช่วยให้ดีขึ้นไหมเพราะตัว damage ปกติของเราก็จะตีพวกไร้ธาตุเป็น damage เท่ากันนะฮะมันอาจจะดีขึ้นก็ได้หรือไม่วะจากมีตัวชนะธาตุกลายเป็นปกติกันนำไม่ชอบชอบสูสีใช่ไหมได้เปรียบไม่ชอบชอบสูสีใช่ไหมเนี่ยดูนะเขาตั้ง5ตัวทำไมมันยื้อนานได้ขนาดเนี้ยโอ้นี่ดูกอง ranger เราเป็นเบือเลยเขามีกันแค่ไม่กี่ตัวน่ะกว่าจะเอากันลงเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จะพูดไงวะคือ Ranger เรา10ตัวแล้วกองกันเป็นเบื่อเลยไอ้นั่นแหละมันยืนกันไม่กี่ตัวน่ะไม่ยืนกัน <laughs> ก็จะเอาลงรีวิวตามที่เห็นนะผมไม่อวยอยู่แล้วทีมซ่อนเลนซึ่งผมขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่าผมกลัวตัวบินผมจะไม่ใช้ตัวการบินตัวบินนะฮะลองหานี่นะเนี่ยคุณกินโอ้แต่เกียร์เขาก็ไม่ได้โดนแน่นอนนะเกียร์เขาไม่ได้ตึงไม่ได้ max อะบวก3อะแต่ลองดูไปก่อนก็ได้นะฮะคือไม่ max แต่คุณกินมันก็โหดนะผมบอกไว้เลยนะถ้ามันเอาคุณกินไม่ลงนี่ก็ควรพิจารณาเหมือนกันอะซึ่งผมก็กะว่ามันน่าจะเอาไม่ลงหรอกตัวอื่นน่าจะเก็บงานให้นะฮะไปลองดูปล่อยตัวมาดร.เซโนปล่อยมากระเด็น ดีสล็อตเรา stun ให้อยู่นะฮะจังหวะนี้ต้องรีบปล่อยตัวโอ้ไม่ไหวอะทีมแผงหลังโหดมากคุณกินก็เดินเข้ามาใกล้เกินแช่ไปก่อนปัดแช่ไปก่อนซึ่ง <laughs> เราจัดการคุณกินไม่ได้เลยฮะถึงเรามีไหวพริบน้ำมันยื้อนานมากอะคุณกินกว่าจะตายอะด้วยความที่คุณกินมันโหดเกินแหละมั้งอ่ะกว่าจะตายนะตายแล้ว1ตัว คุณกินแม่งยื้อนานมากๆอะผมว่าผมแพ้ว่ะผมว่าผมแพ้ว่ะไม่รู้เราปล่อยตัวไปก่อนยื้อให้สุดชีวิต <laughs> กูไม่ โอเคนี่คุณกินไม่ max นะฮะมันยังฆ่าคนกินไม่ได้คิดจะพิจารณาเอาแล้วกันพิจารณาเอาอะผมไม่เห็น skill ติดหัวคุณกินเลยนะผมบอกตรงที่คิดว่าคุณกินตายบางทีมันอาจจะไม่ตายนะแต่มันอาจจะโดนเล็มผลักซึ่งเล็มมีประโยชน์กว่านะผมว่าไอ้ดร.เซโนเนี่ยมันฆ่าไม่ได้ มันอาจจะเป็นตา bad bad ไงเมื่อกี้มันอาจจะ bad ทำไมมันแหว่งแหว่งอย่างเงี้ยอุ้ยแต่เกียร์ฮะโหดอยู่นะเนี่ยมีมืดด้วย โอ้โหโดนบอสมืดเขาตบแน่เลยแต่ถ้าตัวมันดีจริงเราต้องชนะนะฮะตัวเขาไม่ครบ10ตัวด้วยอ่ะสุดท้ายซึ่งผมก็รีวิวตามที่เห็นนะไม่อวยไม่อะไรทั้งนั้นสำหรับใครที่ใช้โหดก็เกียร์ดีกว่านี้แหละนะผมว่าแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะโหดกว่านี้มากเท่าไหร่หรอกมั้งยกเว้นแต่ max อะ max อาจจะโหดขึ้นนะฮะไปเลยลองดูนะฮะทีมเขาไม่ครบ10ด้วยทีมเรานี่10ตัวนะฮะแต่แค่ไม่สมประกอบ <laughs> เพราะเบาจังผมก็ไม่ max นะฮะไอ้ดร.เซโนนี่ก็เซโนจริงๆอะไม่เอาอะไรเลย โอ้ยคุณกินไม่เป็นไรเลยอะไม่โดนสกงไม่โดน skill อะไรเลยอะปัดไปก่อนอะคุณกินแม่งน่ากลัวมากอะผมบอกเลยตอนสุ่มคุณกินไม่ได้เสียดาย โอ้โหตายแน่ตายแน่ ดร.เซโน อย่าเซโนตามชื่อ skill ปัดให้โดนหน่อยน้อง <laughs> น้อง ปล่อยปะ คุณกินตั้งแผงขนาดนั้น ยิง skill ไม่โดนคุณกินเลยโดนแต่ตัวมืดนะฮะผมไม่เข้าใจจริงๆเห็นสัญลักษณ์ขึ้นตัวมืดแต่ยิงคุณกินไม่โดนโอ้ยเซโนจริงๆเซโนจริงๆ แต่มีประโยชน์นะมีประโยชน์ตรงปล่อยออกมาแล้ว stun พลังนี่แหละ แต่ก็ผลลัพธ์มันก็ตามนี้ครับทีมนี่ทีมเขาไม่ครบ10นะเนี่ย ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะขึ้น9ดาวดีไหมสำหรับผมนะมัน skill ใส่ตัวมืดดีนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ตัวมืดเปราะลงหรืออะไรสำหรับผมเนาะบางทีเห็นว่ามันถึกขึ้นด้วยนะจากมีตัวชนะธาตุควรตีมันตายเร็วๆกลายเป็นสูสีเฉยเลยได้เปรียบไม่ชอบชอบสูสีนะไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยซึ่ง skill ที่ดีที่ผมมองเห็นจากข้อเสีย 38 ล้านอย่างของมันก็คือมีเพิ่มต้านมัน buff ดีมัน buff ดีเพิ่มต้านเนี่ยถือว่าดีนะฮะแต่ข้อเสียนี่เกียร์ผมไม่ได้แย่นะฮะแล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มให้มันไปด้วยแล้วลองคิดดูนะฮะถ้าเกียร์เราไม่มีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มให้มันมันแย่กว่านี้อีกนะผมบอกเลยคือมันช้ามากก็ไม่ได้โหดขึ้นนะฮะเกม buff มาจริงเหรอสำหรับผมว่า buff ทิปคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยบายครับ